โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ
เต็มที่ใช่ไหมมีรถน้ำใช่ไหมครับ
เอาสั่นมาล้างขาได้
อ๋อ กล้วยน้ำว้าครับ เพื่อเรี่ยวแรง อันนี้ สำหรับการเดินทางนะครับ แล้วก็ลุย
ยังก็เที่ยงข้างบนใช่ไหม
เที่ยงเที่ยงที่พักเลย ถึงที่พักพอดีเที่ยง อย่าไปเชื่อแพ้เขาอยู่ที่ใจเรา
ความสูงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตร สูงกว่าระดับน้ำระดับน้ำทะเลนะครับ จุดเริ่มต้นเราไปดูกันที่ว่าข้างบนเท่าไหร่แล้วเจอกันข้างบน
เป็นยังไงครับมื้อนี้ซ้อมมาเต็มที่ปะ
เต็มที่เลยครับ ร้อยเลยครับ
นี่ต้องรอดทุกคนครับ ต้องขึ้นได้ทุกขั้น ทั้งเด็กขึ้นทั้งขึ้นได้
ครับวันนี้ชาว MCC นะครับมีโอกาสได้มาแก้มือนะครับที่ทับเบิกแห่งนี้ระยะทาง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับท่านประธานพานำทีมโดยตรงนะครับ ทุกคนจะไม่ ขึ้นรถ service นะครับเราจะปั่นให้ถึงจุดยอด ซึ่งวันนี้คาดว่าจะถึงเย็นๆแน่ๆนะครับ MCC เลย